สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับอ้วนช่างเถอะเหมือนเดิมนะครับ วันนี้อ้วนช่างเถอะจะพา เอฟ ซี ผู้สนใจงานช่างนะครับ ให้ย้อนยุคไปยังที่ อีสานบ้านเฮานะครับ ไป พบกับประเพณี บุญบั้งไฟของคนอีสานบ้านเฮาซึ่ง ปัจจุบันนี้ก็ยังมี อยู่นะครับในภาคอีสานนะครับ แต่ว่าของบางสิ่งบางอย่างก็ ไม่ค่อยจะมีแล้วนะครับ เดี๋ยวอ้วนช่างเถอะจะพา เอฟ ซี เนี่ย ไปดูการละเล่นต่างๆของคนภาคอีสานในบุญบั้งไฟ นะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันเลยนะครับ ก็จะมีอะไรกันบ้างนะครับ เออ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งประเพณี ของบุญบั้งไฟนะครับ ก็จะมีขบวนเซิ้งนะครับ ก็จะมีการเซิ้งก็จะมีเซิ้งแบบต่างๆนะครับ แบบเซิ้งควายจ่าก็จะเป็น อีกรูปแบบหนึ่งที่จะทำให้ สมัยก่อนนี้ เด็กๆที่จะเห็นควายจ่านี่ก็จะวิ่งกัน กลัวกันหูตาลายเลยครับ วิ่งหลบซ่อนกันเลยทีเดียวแต่ว่าถ้าเป็นกระบวนการเซิ้งก็จะเป็นคำกรต่างๆก็ก็จะเป็นผญาอะไรประมาณนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นรูปแบบหนึ่งในการเซิ้งบุญบั้งไฟนะครับ การเซิ้งก็จะมีหลายรูปแบบนะครับ บางทีก็จะเป็นแบบเซิ้งแบบควายจ๋า บางเซิ้งก็เป็นกลุ่มก้อนขึ้นมานะครับ ก็ไม่ได้มีกลุ่มเดียวนะครับ อาจจะเป็นหลายกลุ่ม เซิ้งมาเจอกันแบบนี้นะครับ แล้วก็การเซิ้งก็แล้วแต่นะครับว่าใครจะเซิ้งแบบไหน ใครจะ เซิ้งให้คำให้พรก็แล้วแต่นะครับ เพราะว่า มันขึ้นอยู่กับคนที่จะพาการนำของการเซิ้งนะครับ เซิ้งบางคำก็จะออกมาในลักษณะของ ความสนุกสนานนะครับ ก็แล้วแต่ว่าคนที่จะพาเซิ้งนั้นเขาจะพูดถึงเรื่องอะไร นะครับ ก็ถือว่าการเซิ้งก็ ให้พรแล้วก็ให้ความสนุกสนานทั้งคนที่ได้ยิน คำเซิ้งแล้วก็ คนที่เซิ้งนะครับ งานบุญบั้งไฟของทางภาคอีสานนะครับจะมีด้วยกันสองวันนะครับ ก็คือวันแห่กับวัน ดูดบั้งไฟนะครับ วันที่แห่ก็คืออ่าแต่ละหมู่บ้านนี่นะครับที่จะเอาบั้งไฟมาแข่งขัน อ่านะครับก็จะต้องมีขบวนแห่บั้งไฟของตัวเองเข้ามาร่วมขบวนด้วยนะครับ การอ่าแห่บั้งไฟนี่ก็คือก็จะมี นางลำนะครับมาฟ้อนมาลำ แล้วก็มีบั้งไฟแห่ตามมานะครับก็คือ วันที่แรกนี่ก็คือก็จะมีการชิงชิง แข่งขันกันนะครับว่า บั้งไฟใคร แต่งได้สวยนะครับลำได้ดีอะไรประมาณนี้ก็จะมี เงินรางวัลให้ เหมือนกันนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าบ้านไหน ซุ้มไหน ที่มีการ แต่งบ้องไฟได้สวยและการลำได้ดีพร้อมเพรียงกันนะครับสวยงามขนาดไหนนะครับ ครับในขบวนแห่บุญบั้งไฟนี่นะครับก็จะมีพวก ผาแดงนางไอ่นะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็จะเป็นขบวน ของพวก เซิ้งนี่แหละครับก็อันนี้ก็เป็นขบวนเซิ้งแห่เขาเรียกว่าปัจจุบันนี้ก็จะทำเป็นลักษณะของการเก็บตกนะครับ คือไอชุดนี้ก็จะเป็นชุดที่ มีความสนุกสนานนะครับ ก็ วาดลวดลายได้เต็มที่เลยนะครับชุดนี้ทั้งคนดูและก็คนเล่น สนุกสนานกันอย่างสุดๆเลยนะครับเพราะว่า คนไหนอยากสนุกก็เข้ามาร่วมขบวน เลยนะครับก็เต้นกันให้สุดเหวี่ยงไปเลย นะครับ งานบุญบั้งไฟของคนภาคอีสานนี่นะครับ เป็นงานรื่นเริงนะครับ ถ้างานนี้เนี่ยถือว่าเป็นงานที่สร้างความสนุกสนานให้กับ คนอีสานมากมายเลยนะครับ เพราะว่า งานนี้สนุกอย่างเดียวนะครับ ไม่มีอย่างอื่นเข้ามาเจือปนเลยนะครับ คนไหนอยากมีความสนุกสนานก็เข้าไปวาดลวดลายได้เต็มที่เลยนะครับ นี่ปัจจุบันนี้ก็เพิ่มสีสันขึ้นมาอีกหน่อยก็คือทางฝรั่งมังค่า คนต่างชาติเขาก็เข้ามาร่วม แห่ขบวนกับเราด้วยนะครับเขา เห็นประเพณีบ้านเราแล้วเขาชื่นชอบมากนะครับ เพราะว่า เขาบอกว่าประเพณีบ้านเรานี่สุดยอดเลยนะครับ เนี่ยนะครับ คือสมัยก่อนเนี่ยมันจะมีควายจ่านี่จะเป็น เขาสร้างสรรค์ขึ้นมาเพื่อให้ มันน่ากลัวนะครับ แต่ปัจจุบันนี้ควายจ่านี่กลายเป็น ทำให้มีความตลกขบขันนะครับ กลายเป็น เก็บตกไปเลยนะครับนี่ครับอ้วนช่างเถอะก็เข้ามาร่วมขบวนกับเขาด้วยก็กลายเป็นควายจ่ากับเขาแต่ว่าควายจ่าของอ้วนนี้วิ่งไม่ไหวครับ เป็นลักษณะ เข้าไปร่วมขบวน เพราะว่าอยากมีความสนุกสนานกับเขาก็เลยมาเป็นควายจ่าแต่เป็นควายจ่าที่น่ารักนะครับ ควายจ่าตัวนี้น่ารักมากๆเลยนะครับ โน่นเห็นไหมครับฝรั่งมังค่าเขาอดไม่ได้นะครับเขาฟ้อนรำทำเพลงกับเราไปด้วยนะครับ สนุกสนานเลยนะครับโอ้โห นี่อ้วนช่างเถอะก็ อดใจไม่ได้หรอกครับที่คนที่เข้ามาร่วมในงานนี้ที่จะไม่เต้นไม่รำนะครับ ฟ้อนรำอย่างสนุกสนานเลยทีเดียว เพราะว่า เห็นไหมครับทุกคนนี่ ที่เข้ามาร่วมในงานนี่สนุกสนานมากหลังจากงานนี้เสร็จก็ นอนเป็นวันสองวันเลยนะครับเพราะว่า เมื่อยล้ากันเต็มที <laughs> อย่างอ้วนช่างเถอะนี่ก็หลังจากที่จบงานนี้ก็ ต้องกินยาแก้ปวดเลยละครับ ประเพณีบุญบั้งไฟนี้นะครับเป็นประเพณีที่สร้างความสนุกสนานให้กับคนอีสานมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาตินะครับเข้ามาเห็น บุญงานประเพณีบุญบั้งไฟบ้านเรานี่เขาชื่นชอบมากเลย นะครับ ควายจ่านะครับอ้วนช่างเถอะนี่เห็นสภาพแล้ว เดิน แทบไม่ไหวเลยนะครับอ่านี่ก็ควายจ่านะครับสมัยก่อนนี้ควายจ่าตัวเมียไม่มีนะครับแต่จะมีแต่ควายจ่าตัวผู้นะครับ โอ้นี่อ้วนช่างเถอะนี่เดิน แทบจะไม่ไหวแล้วนะครับ บุญบั้งไฟของ คนภาคอีสานนะครับจะมีด้วยกันสองวันนะครับวันแรกก็จะเป็นวันที่แห่นะครับวันที่สองก็จะเป็นวันที่จุดบ้องไฟนะครับก็แล้วแต่นะครับจะเป็น บ้องไฟหมื่นบ้องไฟล้านหรือเป็นตะไลก็แล้วแต่นะครับก็ วันที่สองก็จุดเสร็จก็ถือว่างานบุญบั้งไฟตัวนี้ก็ เสร็จสิ้นขบวนความนะครับ อ้วนช่างเถอะก็ต้องขอยุติไว้เพียงแค่นี้นะครับไว้คลิปหน้าคอยพบกับอ้วนช่างเถอะใหม่นะครับ แล้วอ้วนช่างเถอะจะมีเรื่องสนุกๆมาเล่าสู่ฟังนะครับปูนปูน